เอาแล้วก็สวัสดีครับก็พบกับรายการ Dew Gamer YT 5แน่ครับวันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรครับ มาบอกวิธี การอัพคลิป ในช่องของผมนะฮะ ว่าทำไมถึงไม่ออกทีก็ นะครับมันก็ ไม่ค่อยมีเวลานะเพราะช่วงนี้ต้องสอบอยู่อย่างเช่นวันนี้ผม สอบมาแล้ว2วัน นะครับเหลือพรุ่งนี้วันสุดท้ายก็จะได้สอบแล้วก็ภายในเดือนกุมภาพันธ์วันที่27 28ก็สอบโอเน็ตนะครับ แค่เด็กอายุป.6 เองมานั่ง cast เกม ผมว่าเด็กกากๆนะ channel ก็กากตาม ก็ขอบคุณด้วยนะครับ40 Subscribe ขอบคุณครับ นะฮะ ก็นะครับขอบคุณมากครับ <coughs> ขอบคุณครับ ก็จะมีกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวจะมาบอกก็คือ1นะฮะ ไปให้ ไม่ต้อง add เฟซผมมานะ เดี๋ยวจะให้ชื่อเฟซไว้ด้านล่างนะครับ นะครับให้ชื่อเฟซไว้ด้านล่างไลน์ไม่มีนะดูเลย ผมไม่ได้เล่นนะฮะก็ขออภัยด้วย ส่วนกลุ่มเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับกลุ่มมีแล้วสร้างแล้วไม่มีใครเข้า เดี๋ยวผมรับสมาชิกเพิ่มนะครับ รับสมาชิก เดี๋ยวจะพิมพ์เลยเนี่ยตามนี้เลยนะครับ รับ สมาชิก กลุ่ม Dew แบบ Dew Gamer YT มีวงเล็บด้วยนะครับ กลุ่ม โอ้ย รับแอดมินนะครับรับแอดมินกลุ่ม พูด คุย แชร์ ความรู้นะครับ รับ แอดไม่ได้รับสมาชิก รับสมาชิกและ แอด ไม่ต้องจ่ายอะไรฮะ1นะครับ รับแค่แอด สมาชิกขอเอานะขอมาเดี๋ยวจะผม on เฟซอยู่แล้วฮะ ทุก ตั้งแต่ จันทร์ถึงศุกร์ 4:10 น.จนถึง ประมาณทุ่มครึ่งนะฮะ จนถึงทุ่มครึ่งนะฮะประมาณนี้นะมั้ง ทุ่มครึ่งนะฮะ1ให้นำเลย มี ความ รู้ เกี่ยวกับเกม เกม 2 มีความ มีอะไรมีความ มีไม่เกรียนไม่เกรียน เกรียน แบน ถาวร ของคนที่อยากได้เลยไม่เกรียนแบนถาวร 3ถ้า ไม่ทำ ตาม กฎ แบนอย่างเดียวกฎนะฮะก็จะมีบอก อย่างเดียว จะเป็นแบบนี้ กฎเดี๋ยวให้ดูกฎ1ห้าม แชร์ ลิงก์ โป๊ หรือ ไวรัส 2ห้าม แชร์ สิ่ง ที่ไม่ใช่ เกม 3ห้าม ทำ กลุ่ม เสียหายหมด นะครับก็มีแค่3ข้อ มีแค่3ข้อ ทำ ไม่ได้แบน นะจ๊ะ ก็นะครับแอด ถ้าวงเล็บเลย ถ้า อยากได้ แอดทำตาม นะครับ 1แอด จะ พิจารณาเอง เอาเต็มไอสัตว์ชิบหาย ทำตามแป๊บ มาดูต่อเอา เพิ่ม ทำตาม แล้วก็ ต่อจาก เมื่อกี้ <laughs> นะครับข้อ1คือ ข้อ1แอดจะพิจารณา เอง 2หากเจอ เกรียน หรือ ใคร แชร์ สิ่งที่ ไม่ใช่ เกม ก็ จะ ในเกม หากเจอเกรียนกระเรียนไม่ใช่เกรียน กระเรียน หากเจอเกรียนหรือแชร์สิ่ง หรือแชร์ลิงก์ โป แจ้งแอด 3ถ้า3แค่นี้มั้งไม่รู้ดิไม่มีอะไรมาก3อย่างไงพอมั้งเอ้ย3หาก <coughs> โอ้ยขออภัยครับ หาก เจอ คนที่เป็นแอด แจ้ง แอด ใหญ่ แจ้งแอดใหญ่ กเรียน แอดใหญ่ 4ลืมบอกกฎของแอด ห้าม เกลียนอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วมั้ง แค่นี้นะครับส่วนคนที่อยากได้เลย เพียง แค่มี50 ทู เพียงแค่มี50ทู1ห้าม กเรียน 2ถ้ากเรียน จะ ไม่มี การคืน บัตร ทู 3จ่ายมาเลย50ทูนัด เวลาได้ ตั้งแต่ เวลา จันทร์ ถึง ศุกร์นะ ศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์ เวลา10 10 10 และ 16.10 เอ้ย 16.30 16.20 ถึง 19.30 เอ้ย 19:20 แล้วกัน โอเค นะครับประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยว เข้ามา เอา ดูฮะ ดูเวลาดู เดี๋ยวขอเปิดเพลงหน่อย พอดีมันนี่เกินไป เงียบเหงาเกินไปนะฮะมาเปิดเพลงกัน โหลดไปแล้วเนาะไม่ค่อยได้ฟัง เพลงนี้ชื่ออลันวอลเกอร์ น่าจะไม่โดนมั้ง กระแสไอ้ ลิขสิทธิ์มาไม่โดนหรอก โหลดมาเห็นคนแนะนำ นะฮะ อ่ะดู ครบยัง โอเคนะ น่าจะครบแล้วมั้งนะ เดี๋ยวมาดูตอนถัดไป แล้วก็นะครับบ๊ายบายฮะ ก็มาบอกแค่นี้นะฮะ เรื่องการอัพคลิป การอัพคลิปก็ลืมบอกไปเลย อันในคลิปนะฮะ ก็จะมีเวลา ดังกล่าว ตามข้างล่าง description นะครับ อันผมบอกตรงนี้เลยก็ได้ว่า นะฮะ จันทร์ถึงศุกร์ อัพ มือถือปกติ นะฮะ ก็จะมีบางอย่างบ้างที่จะอัพเป็นเกม PB FIFA อากาอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะ ก็นะครับ ก็บ๊ายบายครับ อย่าลืม Subscribe กดไลค์และ แชร์ด้วยนะครับ นะก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะ คลิปที่โดนด่านะฮะ ขอประจานเลยตรงนี้ คลิปที่โดนด่าก็ นะฮะ มันเป็นการสร้างแคนนะฮะ ก็ผมทำแค่เล่นๆนะ การสร้างแคนก็มี อยู่ตรงข้างหลังยศ นั่นแหละครับนะคะ ก็ คนที่ด่าผมเขาอาจจะเล่น Minecraft ไม่เป็นก็ได้นะ คือผมไม่ได้ด่านะ ผมแค่พูดให้เขาฟังว่าอาจจะ เล่นไม่เป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่เคยเข้าเซิร์ฟของ lead.cc นะฮะ ก็นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม นั่นแหละก็เหมือนกัน <laughs> นะคะก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ